ครับ ต่อไปจะเป็นการลับคมตัด มีดดอกสว่านนะครับ ครับ โดยเราจะทำในส่วนของมุมจิกด้านที่ 1 และมุมหลบด้านที่ 1 พร้อม ๆ กันนะครับ โดยแบ่งเป็นสองข้างนะครับ โดยทั้งสองข้างทำมุมรวมกัน 118 องศานะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีลับกันนะครับ เราจะใช้การตวัด มีดสวนกับทิศทางของเครื่องเจียระไนหรือหินนะครับ แบบนี้นะครับ ครับนี่ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ การลับดอกสว่านนะครับ โดยจะประกอบไปด้วย มุม จิกด้านที่ 1 และด้านที่ 2 นะครับ โดย เราจะใช้การลับเนี่ย เป็นการควบคุมทิศทางของมุมหลบด้านที่ 1 และด้านที่ 2 ไปพร้อม ๆ กันนะครับ กับการลับ